กรณีศึกษาเยาวชนหยวก ปลวกกลวง โบ ไร้แก่นสาร กรณีศึกษาเยาวชนหยวก แด่อนาคตที่ก้าวไกลในโลกกะโหลกกะลา วัฒนธรรมเสรีภาพปัญญาอ่อนแบบสามกีบ ชิงชังชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ด้อยค่าวัฒนธรรม เหยียบย่ำบรรพบุรุษ ดูถูกภูมิปัญญา มีปัญหาความดี ความจริง ความถูกต้อง หวงแหนความถูกใจ ผลักไสวินัยกฎระเบียบ ยกย่องคนเลว ชมเชยคนชั่ว เนรคุณแผ่นดิน อกตัญญูพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ เป็นต้น เหล่านี้คือตัวอย่างผลผลิตผลงานสารเลว อำมหิต อัปยศน่าอดสู สุดทุเรศเป็นอย่างยิ่ง ของพรรคพวกนักการเมืองชั่ว ครูอาจารย์บัดซบ เอ็น จี โอ งี่เง่าขายชาติ สื่อมวลชนขายตัว อันธพาลสามกีบบัดซบ นักเสี่ยมสาม นักเชียร์ชั่ว และนักโชว์เลว พวกมันพร้อมทำลายทุกอย่างที่ขัดขวาง และพร้อมทำลายทุกคน เพื่อใช้เป็นเครื่องวางส้นเท้า เหยียบเขย่งขึ้นสู่เป้าหมายที่พวกมันต้องการ โดยพวกมันจะสนใจแต่เป้าหมายเท่านั้น จะไม่สนไม่แคร์วิธีการ แม้ว่ามันจะสกปรกโสมม หรือชั่วช้าสารเลวขนาดไหน แด่อนาคตที่ก้าวไกลในโลกกะโหลกกะลา แด่อนาคตที่ร้าวรานในโลกอันธพาลการเมือง ในทุกวันนี้เราจึงได้ยินและได้เห็นตรรกะวิบัติจากบรรดาพวกขยะอันธพาลชิงชังชาติ มันคือตัวอย่างแสนบัดซบ มันคือความเสื่อมทรามสกปรกต่ำช้าโสมม ทางปัญญาและจิตใจอย่างร้ายแรง ซึ่งหากจะเปรียบเปรยก็เสมือนเป็นเช่น ขยะชีวภาพ การบริหารจัดการมีสี่กรณีวิธีคือ หนึ่ง กรณีขยะเน่าเฟะเหม็นมาก ควรเข้มงวดกำจัดตามมาตรการกฎระเบียบมาตรฐานของสังคม สอง กรณีขยะเริ่มเน่าเริ่มเหม็น ควรรีบดำเนินการรีไซเคิลในทันที เพื่อให้กลับมามีคุณค่าได้อีกครั้ง สาม กรณีขยะสด ขยะใหม่ หมาด ควรเปิดโอกาสให้ refresh repair ให้สะอาด พร้อมกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ ที่มุ่งทำดีต่อตนเอง เป็นคนดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ สี่ กรณีขยะทุกประเภทดื้อด้าน ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดๆก็ไร้ผลทั้งสิ้น ให้ถือว่าเป็นขยะที่ป่วยการ สูญเสียเวลาและสิ้นเปลืองงบประมาณในการดำเนินการเปล่า ฉะนั้นจึงเห็นว่าการบริหารจัดการนี้เกินขีดความสามารถ ควรปล่อยไปตามยถากรรม ให้เวรกรรมดำเนินการชะล้าง และย่อยสลายไปตามกาล หมายเหตุ ขยะทุกประเภทที่ดื้อด้าน จะต้องไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวน หรือแพร่กระจายเชื้อโรคเป็นมลพิษแก่สังคม และไม่ทำลายความสมดุลของสิ่งแวดล้อม ตลอดจนความสงบสุขของบ้านเมือง ช่วยชะล้างดวงตาที่มืดมิด ช่วยขัดสีความคิดที่มืดมน ช่วยจุดไฟในกมลที่มืดบอด ช่วยให้เธอโผล่สู่ยอดรอดจากตม สาธุ สุขเทิน ผองไทย